สวัสดีครับคุณผู้ชม เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอย เก้า ปี เมื่อล่าสุดทางช่อง สาม ได้มีการเปิดตัวพระนางนักแสดงทั้ง ห้า คู่จากโปรเจกต์ละครชุดสุดยิ่งใหญ่ ดวงใจเทวพรหม หลังจากประสบความสำเร็จเป็นพลุแตกจากละครในตำนานนั่นเองเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่สร้างปรากฏการณ์คุณชายฟีเวอร์ จนโด่งดังและเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ ซึ่งนวนิยายสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ได้ถูกทำมาออกอากาศทางช่อง สาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับผลตอบรับที่ดีเกินคาด ผู้เขียนทั้งห้าจึงเขียนนวนิยายภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ โดยตั้งใจจะกล่าวถึงห้าสิงห์จุฑาเทพ ซึ่งเป็นรุ่นที่สองที่จะสานต่อพันธสัญญาระหว่างสองตระกูลให้เป็นจริง โดยใช้ชื่อว่าดวงใจเทวพรหม แบ่งออกเป็นห้าเล่ม โดยตั้งชื่อนิยายด้วยชื่อของตัวละครหลักได้แก่ ละออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร และพรชีวัน ซึ่งเรื่องแรกก็คือเรื่องละออจันทร์ ซึ่งได้นักแสดงนำคือกราฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงศ์ รับบทเป็นหม่อมหลวงภูธเนศจุฑาเทพ หรือคุณภู ประกบคู่ด้วยจีน่า ยีนา ชาลาส รับบทเป็นเจ้าละออจันทร์ภูคำวงศ์ เรื่องที่สอง ขวัญฤทัย ได้น้องใหม่แกะกล่องอย่างไมกี้ ไมค์ ปณิธาน รับบทเป็นพันตรีนายแพทย์หม่อมหลวงฉัตรเกล้าจุฑาเทพ หรือคุณฉัตร ซึ่งประกบคู่กับยดานรินยา กุลมงคลเพชร รับบทเป็นขวัญฤทัย เทวพรหม เรื่องที่สาม ใจพิสุทธิ์ ได้นักแสดงสายเลือดใหม่ เทศ แฮนรีไมรอน รับบทเป็นร้อยเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ หรือคุณจักร ประกบคู่ครั้งแรกกับอุ้ม อิสรา ฮอสุวรรณ รับบทเป็นใจพิสุทธิ์เทวพรหม หรือหนูมุกนั่นเอง เรื่องที่สี่ ดุจอัปสร นำแสดงโดยกองทัพพีค รับบทเป็นพันตรีหม่อมหลวงอศิระจุฑาเทพ หรือคุณเพชร ประกบคู่กับมิ้นท์ รัชลวี เกื้อกูลวราวัฒน์ รับบทเป็นดุจอัปสรเทวพรหม ส่วนเรื่องอันดับที่ห้า พรชีวัน นำแสดงโดยน้องใหม่เก้านพเก้าเดชาพัฒนกุล รับบทเป็นหม่อมหลวงสรุตจุฑาเทพ หรือคุณสรุตนั่นเอง คู่กับพีพี ปุณปรีดี คุ้มพร้อมรอดสวาสดิ์ รับบทเป็นพรชีวัน วงศ์นคร หรือชีวันนั่นเอง อย่างไรก็ตาม เราก็คอยติดตามชมกันดูว่าละครดวงใจเทวพรหมจะเปิดตัวได้เรตติ้งโด่งดังเท่ากับสุภาพบุรุษจุฑาเทพหรือไม่